พระคาถาศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิชามินาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยังขาปารายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธาสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิชามินาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยังขาปารายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธาสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ปะจิชามินาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยังขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธาสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิชามินาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยังขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธาสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิชามินาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยังขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธาสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิชามินาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยังขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธาสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิชามินาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยังขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธาสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิชามินาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยังขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติพุทธมาอะอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธาสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิชามินาสังสีโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยังขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติพุทธมาอะอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธาสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ